สวัสดีค่ะ เรื่องประวัติพระพุทธเจ้าสั้นมาแล้ว เล่มที่สองก็คือจบ เล่มที่สองก็บ่ได้มีหลายเด้ มีหน่อยๆนึง ยายจิตกะ เบิดเบิดแล้วก็สิ อ่าเว้าเรื่องหลายเรื่องมาผสมผสานกันรวมทั้งการเฮ็ดอาหาร เพราะว่า สิผสมกันไป รวมถึงสิเอาประวัติของ อ่าพระเนาะค่ะเนาะพระที่เพิ่น อ่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่สืบทอดต่อของพระพุทธเจ้ามาเว้า ก็เหลืออยู่แค่นี้นึงเด้อค่ะเนี่ยยายจิตก็เลยเอาพวกอาหารพวกเอาหยังมาเสริม เพราะว่ามันก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ประวัติเพิ่นก็โดยมากก็สิมีเหตุการณ์สำคัญแต่ เล่มแรก เพราะเล่มแรกก็สิมีเพิ่นเกิดเพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นหนีออกบวช เพิ่นเกิดเพิ่นแต่งงานแล้วก็หนีออกบวชเนาะค่ะเนาะเพราะตอนเล่มที่สองนี่คือเพิ่นออกเผยแผ่ศาสนาเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ ฮอดเพิ่นที่สิปรินิพพาน แต่ว่าอยากบอกให้ทุกคนได้รู้ว่ายายจิตเว้านี่คือพระพุทธเจ้าที่ชื่อสิทธัตถะเด้อ พระพุทธเจ้าสิมีหลายองค์มาแต่ว่ายายจิต สิบ่ได้เว้ายืดเยื้อคือคนอื่นเพิ่น ยายจิตสิเอาพระพุทธเจ้าที่ชื่อสิทธัตถะองค์เดียว เพราะว่าที่อยู่เดี๋ยวนี้คือพระเจ้าองค์นี้คือ เพิ่นเป็นลูกกษัตริย์ พระเจ้าองค์นี้เพิ่นมีสิบชาติที่เพิ่นเอามา เพิ่นสิเกิดหลายแสนหลายอิหยังชาติก็อย่าแต่ที่เพิ่น นั่งสมาธิได้ ตรัสรู้คือสิบชาติสุดท้ายที่เอามา ยายจิตยึดตรงนี้บ่ได้ยึดตรงพระศรีอริยเมตไตรสิมาอีกสิมานั่นมานี่ยายจิตบ่ได้เว้าหา ยายจิตเอาเนื้อมันเลยคือเนื้อตรงที่ว่าเพิ่น พระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะสุทโธทนะเป็นพระราชบิดา พระนางสิริมหามายาเป็นพระราชมารดาของพระพุทธองค์สิบหกปีมีเมียรูปร่างงามเหลือชื่อพระนางพิมพามีลูกราหุล องค์เดียวเท่านั้นที่ว่าเว้า ตรัสรู้ของเพิ่น มีหลายอย่าง ปัญญาที่คุณนี่ยังก็ว่าไปแต่ตรงนั้นมันยาวมันมันยืดเยื้อมันบ่แม่นวิชาการ ที่ยายจิตนี่บอกว่ามันวิชาการเด้เป็นผู้เฒ่าเล่านิทานไปวัดได้อะไร เนี่ย ยายจิตตาไปวัดได้อีหยังมา ได้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ไปวัดเด้ไปวัดก็ได้พระพุทธเจ้าตอนนั้นได้ประวัติเพิ่นตอนนั้นสิไปได้ประวัติไผ เพราะว่ายายจิตตายึดนับถือศาสนาพุทธ นับถือศาสนาพุทธวันสำคัญทางศาสนาและวันสำคัญประเพณีสิบสองเดือน นอกนั้นบ่ได้เว้าหา เอาเนื้อเนื้อเลย พระพุทธเจ้าองค์นี้เพิ่นตรัสรู้เอาเนื้อเนื้อมาเว้า นอกก็นั้นวิชาการขยายมาเป็นเท่าใดบ่เอามาเว้า เอาแล้วปฏิบัติได้ปั๊บ อ่าคนแบ่งกันเป็นอ่าดอกบัวจักเหล่าจักเหล่าอันนั้นบ่เว้าบ่เกี่ยว ยายจิตบ่เกี่ยว ดอกบัวจักเหล่าก็บ่เกี่ยว บ่ถือว่าไผสิฟังออกฟังบ่ออกอันนั้นตอนเพิ่นตรัสรู้ ตอนเพิ่นตรัสรู้คือเพิ่นประประมาณว่าคนสิเข้าใจได้ง่ายยากขนาดใดอันนั้นคือเป็นเรื่องเล่าของเพิ่น แต่ว่าพอเพิ่นตรัสรู้มาแล้วผู้เฮาปฏิบัติเนี่ย เฮาบ่ต้องมาเบิ่งว่าคนเป็นสี่เหล่า มีเหล่าเดียวคือคน เหล่าเดียวคือคนรับการศึกษาทาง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 โลก มีข้อบังคับมีการพัฒนา ตอนนั้นสมัยนั้น ยังบ่มีเทคโนโลยีหลายคือเดี๋ยวนี้ เพิ่นอาจสิแบ่งคนเป็นสามเหล่า อาจสิแบ่งเป็นคือกันกับ อ่ารู้แจ้ง บางคนก็รู้ได้บางคนก็รู้ยากรู้ง่ายคือเพิ่นได้ อ่า อัญญาโกณฑัญญะนะ แต่ตอนนั้นคือตอนเพิ่นเฒ่าเพิ่นเฮ็ดตอนแรกนี่นะ เริ่มมา สองพันห้าร้อย กว่าปีคือได้คนนั้นล่ะแต่ตอนนี้บวชมาหลายแล้วจักว่าจักองค์ลองคิดเบิ่งดูนะ ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กว่าปี บ่ต้องเว้านำ เว้านำเด่นเน้นเน้นเดี๋ยวนี้ล่ะกฎหมายเลย คือหยังฮู้บ่ศาสนาพุทธ พระเจ้าแผ่นดินเป็นคนคิดค้นมาพระเจ้าแผ่นดินเด้นะเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินเด้ลูกพระเจ้าแผ่นดินเด้นะ พระเจ้าสุทโธทนะ แล้วก็ลูกแล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระเจ้าแผ่นดินยายจิตตาเอาตรงนี้ เพิ่นเขียนมายายจิตตาอ่านแล้วมันเป็นการเมืองการปกครองพร้อมทั้งกฎหมาย เอาตัวนี้ พระศรีอริยเมตไตรอนาคตบ่เว้าถึง อดีตบ่เว้าถึง เอาปัจจุบันนี่ล่ะปัจจุบันแล้วก็ต้องเป็นวินาทีที่เป็นวินาทีไป เพราะว่าอดีตก็คืออดีตอนาคตก็คืออนาคตปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เป็นอีหยังอยู่ เมื่อวานนี้เขาเฮ็ดอีหยัง แล้วก็ เขาเฮ็ดอีหยังไปตำรวจเฮ็ดไหนอันนั้นคือปัจจุบัน บ่ได้เล่ามา เอาตั้งแต่เนื้อเลยสิบ่เอาน้ำ ยายจิตบ่ชอบกินน้ำเอาเนื้อเนื้อเลย ศีลห้าอย่างเดียววะ บ่ได้เว้าหลายดอกบ่ได้ องค์นั้นเพิ่นสอนนั่นองค์นี้เพิ่นสอนนี่ผู้นั้นบ่ตรัสรู้ผู้นี้บ่เอา เอาศีลห้าอย่างเดียวศีลห้าคือนิจศีล เป้าหมายของศีลห้าคือบ่ฆ่าสัตว์ ถ้าเจ้าฆ่าตำรวจจับโลด เป็นเรื่องของตำรวจ อันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมาย ข้อที่สองลักทรัพย์ ถ้าเจ้าลักมา ถ้าเขาฟ้องเจ้าจะติดคุกโลด เขาตามจับ ตำรวจตามจับ บ่มีภาษีอริยเมตไตรตัวใด ตำรวจจับอย่างเดียว อันนั้นคือผิดศีล ข้อที่สอง ข้อที่สามผิดลูกผิดเมียเขาฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ เมียเก่าเอาเมียใหม่ เมียใหม่เอาเมียเก่า ผัวเก่าผัวใหม่ เรื่องของเขา แต่ว่าเจ้าอย่าทำ ถ้าเจ้าทำคือเจ้าผิดศีล พระองค์ใดสิมาอิหยังก็อย่า เอาอย่างเดียวคือตอนนี้ล่ะคือเจ้าผิดศีลข้อกาเม พระองค์นั้นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ พระพุทธเจ้าสมัยแต่พระศรีอริยเมตไตรเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้บ่เอา แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอนาคต แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ ให้รักษาเอาโลดน่ะ ศีลข้อสาม อย่ากาเม อันนี้ล่ะ ยายจิตเอาตรงๆไปเลย บ่ บ่เอาตรงที่ว่า พระเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อันคนเป็นสามเหล่าสี่เหล่า เดี๋ยวนี้มันกลายมาแล้ว เดี๋ยวนี้คนมีเหล่าเดียว คือหลักสูตรการศึกษาและพัฒนาเจ้าของ รับข่าวสารของทางราชการปฏิบัติทุกมื้อ ศาสนาคือศาสนา ศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้มาแล้ว เราบ่ต้องไปนั่งให้มันปวดหัว ปฏิบัติตามโลด ศีลห้ามีเท่าใดเพิ่นเขียนมาแล้ว เจ้าผิดศีลเจ้าโดนตำรวจจับโลด อันนั้นคือของจริง บ่ บ่ต้องไประลึกชาติคือเพิ่นดอก บ่ต้องเอาระลึกชาติ เพิ่นระลึกมาแล้ว เพิ่นตรัสรู้มาให้เราแล้ว เพิ่นรับ เพิ่น อ่า ระลึกชาติมาแล้ว แล้วเพิ่นมาบอกเราตรัสรู้ได้อริยสัจสี่ อันนั้นล่ะเรามาปฏิบัติ ศีลห้าข้อล่ะที่ให้เราปฏิบัติ บ่ต้องไปนั่ง ไปนั่งเฮ็ดหยัง เขาเฮ็ดมาให้เราแล้ว คือกับเราไปกินแกง คือเขาเจ้าเฮ็ดมาม่าน่ะ คันเขาเอามาม่ามื้อนี้เจ้ากินมาม่าติ มาม่าบ่ต้องไปเฮ็ด เขาเฮ็ดมาเป็นซองแล้วเราให้กินเลย ผู้เฮ็ดเขาผลิตมาแล้ว คือกันกับศาสนาเรานี่ ผู้เฮ็ดผลิตมาแล้วคือว่า อ่า พระพุทธเจ้า เราก็เฮ็ดตามเพิ่นโลด คือกันกับเรากินมาม่านี่ คันเราอยากกินมาม่า เขาเฮ็ดเป็นซองมาแล้ว เราก็ใส่น้ำกินโลด บ่ต้องไปเฮ็ดอีก เขาเอาว่าเอาเนื้อเนื้อเลย บ่ต้องเอาน้ำ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอันนี้แต่ละอย่างสอดหาตั้งแต่สมัยพู้น สอดหาเฮ็ดหยัง สอดหาแล้วมีหยังดีขึ้น เอาเป็นว่าเจ้ารักษาศีลบ่ หนึ่งฆ่าสัตว์ อย่าฆ่าก็แล้วกัน เน้นคน สองลักทรัพย์ อย่าไปลักของเขาก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้มันปีนลักกันดูดู ลักไปปาดคอ ลักไปหยังถมถืด และอีกเรื่องหนึ่งคือกาเมอย่าไปผิดลูกผิดเมียก็แล้วกัน มันตามฆ่ากันหันทั้งแถว หั่นผัวแล้วก็ถ่ายคลิปก็มี อันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่เขาเฮ็ดผิดยามใดเขาก็โดนจับ ตามจับ เป็นเรื่องของตำรวจ ศาสนาพุทธเป็นกฎหมายนี่ จะผิดกฎหมายเจ้าก็โดนจับ ถึงสิว่าโอ๊ยบ่นับถือดอกศาสนาพุทธสิไปนับถือศาสนาอิหยังก็อย่าบ่ได้เอ่ยชื่อแต่เพิ่นสิเครียด แต่สุดท้ายเจ้าก็เอาศีลไปนับถือคือเก่า เพราะศีลมันคือกฎหมาย นับแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเป็นกฎหมายเบิด แล้วก็หูตาจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเจ้าผิดพวกนี้เจ้าก็กฎหมายเบิด ปากไปเว้าพื้นเขาไปด่าเขาสับสอดเขาหยังเขาเขาว่าดูถูกเขาก็จับ ตาไปซ้อซ้ายหาของเขาอยากได้ของเขาอยากได้ของเขาลักเอา ตำรวจจับเบิด ตรงนั้นยายจิตเอาตรงนั้น เอาตรงเนี่ยเนื้อมันเลย บ่ได้ไปว่า โอ้ย สมัยตะกี้พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ อันนั้นเป็นเรื่องที่เฮาอยู่ในใจแล้ว บ้านเฮาเอิ้นว่าอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าอันที่ปฏิบัติเฮานี่คือศีลห้าโลด มรรคแปดโลด เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮาแล้วเรียบร้อย ดีมากเลย เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดดอก บ่ต้องไปเฮ็ด บ่ต้องไปสอนกันจนหน้าบูดหน้าเน่าแล้วก็ด่ากัน เพิ่นเขียนมาให้แล้วนั่น อ่านเอาโลด ศีลห้าปฏิบัติเอาโลด แล้วก็พาเพิ่นเป็นแนวทางศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ เฮาก็ดูแลไว้โลด ถามใจเฮาว่าเฮาสินับถือศาสนาหยัง ถ้านับถือศาสนาพุทธก็คือเนื้อนาบุญ เนื้อนาบุญก็เพิ่นบวช บวชแล้วแต่เพิ่นผิด อ่า วัดปฏิบัติขอบ่ได้ปาราชิกมาก็สึก เฮ็ดเป็นจังหวะไปเลย ป๊อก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 ไปเลย บ่ต้องกล่าวหาหยังทั้งนั้น คือกันกับฆ่าคนนี่ ฆ่าแล้วเขาก็ตำรวจจับ ลักทรัพย์เห็นตำรวจจับ เดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิด ผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัวเขาจับ ตามล่า พูดเท็จ ใส่ไมค์พูดใส่เขาก็นำจับหัวเปิดปี ไปด่าเขาเฮ็ดหยัง มีบักอันหนึ่งเว้ามาอีกว่า อั่น ขอโทษเด้อ บ่ได้เว้านั่นเนาะ ด่าเลย มีสิทธิ์ด่า บ่ บ่มีสิทธิ์ คนเราบ่มีสิทธิ์ด่ากัน ด่าเฮ็ดหยัง เขาไปตามทำนองคองธรรม เจ้าของอยากได้ก็ลงเลือกตั้งให้จบ อยู่ที่ว่าเขาสิเอาเราบ่ บอกแล้วตัวคือบ่เฮ็ดเรื่องอยู่เข้าใน YouTube แล้วประวัติเจ้าของ แต่ยายจิตบ่มีความรู้พอเม็ดก็ยังเฮ็ดเนาะ ความยายจิตบ่ได้มีความรู้พอเม็ดยายจิตยังเฮ็ด ก็มาเฮ็ดนำเจ้าของ บ่แม่นว่าตั้งแต่เก่งจบปริญญามาแล้ว เจ้าเอาอิหยังมาให้เขาเห็นแหน่ล่ะ มันบ่มีหยัง มีแต่ตัวหนังสือกับเกรด ข้อยสิไปเชื่อ ก็เฮ็ดออกมาติล่ะ หันจบอันเกี่ยวกับอิหยังล่ะ เออ จบเกี่ยวกับโรงงาน จบเกี่ยวกับไฟฟ้าจบก็เฮ็ดติล่ะ เจ้าผลิตไฟฟ้าขึ้นมาได้อีกหลายปานใดพลังงานแสงอาทิตย์ เจ้าเฮ็ดอยู่ไสเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าหม้องใดเจ้าเฮ็ดอยู่หม้องก็บอกเขาติล่ะก็ถ่ายรูปมาติล่ะคันว่าเจ้าของเก่งบ่เอาแต่ปริญญามาบอกมันสิไปรู้ได้จั่งใดว่าปริญญาเจ้ามาแล้วเจ้าเฮ็ดหยังเป็นแหน่สิรู้หรือ มันต้องรู้แหมจั่งยายจิตนี่แหล้วจั่งยายจิตไปอบรมปลูกบักเงาะยายจิตก็เอาต้นบักเงาะมาปลูก มันบ่ติด มันบ่ติดบ่มีเนื้อที่มันก็ตาย ไปเอาบักกอกน้ำมาปอกมาปลูกบักกอกน้ำก็ตาย ไปเอาต้นบักนาวต้นบักหยังมา มันก็ติด อืมส่ำตั่วคนเราเฮ็ดแล้วเฮ็ดโลดบ่ต้องจบสูงดอก เป็นชาวนาคือกัน ถ้าปีนี้ปูมันกินข้าวเขาบ่ได้ไปเรียนฮอดปริญญา ปูมันกินข้าวเขาก็หาแนว ดีบ่ดีเขาเอาปูมาขายตำใส่บักหุ่งเอาจดๆโลดเอาจ้อนๆจ้อนๆจ้อนๆบ่ต้องนั่นเดี๋ยวนี้มันมันเอาผลงานกันบ่แม่นเอาเกรดเว้าก่อนบัดทีนี้เนาะเสด็จกรุงกบิลพัสดุ์กล่าวถึงแดนแคว้นถิ่นกบิลพัสดุ์จอมกษัตริย์ขัตติยาพระทรงศรีทรงปกครองป้องพาลาประชาชี ต่างอยู่ดีมีสุขไม่ทุกข์ใด พระสุทโธทนะชราบ้าง แต่ไม่ห่างการปกครองอยู่ผ่องใส ไม่มีเหตุเพศพาลประการใด ต่างพอใจไม่ข้องขัดจัดว่าดี นับแต่องค์ทรงฤทธิ์สิทธัตถะ ทรงสละพระพระองค์ลงวิถี ไปดำเนินเดินป่าพนาลีก็ไม่มีข่าวคราวให้เข้าใจ ผ่านหลายปีที่คอยจนสร้อยเศร้า หรือจอมเจ้าเข้าป่าพาตักใส่ ตะกี้มันสืบหากันยากเนาะตั้งสองพันกว่าปี มันก็มีแต่ป่า จะมีเหตุเพศพาลประการใด ไม่มีใครได้กล่าวของเจ้าเลย ไม่มีใครได้ข่าวของเจ้าเลย ให้หม่นหมองคลองมโนสุทโธทนะ ไม่ลดละจะรู้ข่าวกล่าวเฉลย ไม่เห็นใครไหนว่ากะไรเลย ช่างเฉยเมยเลยลับไปกับลม พระนางยโสธราพิมพาเล่า ก็ทรงเศร้าเหงาพระทัยให้ขื่นขม ได้รู้ข่าวเจ้าพระทัยให้ปรารมภ์ทรงระบมตรมตรอมทรงผอมลง อนิจจังช่างขาดวาสนา อนิจจาน่าอนาถประหลาดหลง เทวดาฟ้าดินสิ้นพะวง ทิ่มทุกข์ลงตรงใจข้าไม่น่าเลย ต่างคนก็ต่างคิดฮอดเลา เพราะว่าสมัยแต่กี้มันก็ข่าวกันยากเด้แต่ขนาด สองพันกว่าปี มันสิมีป่าหลายปานใดเอ้า บ่เห็นกันดอก หรือมีเวรเป็นกรรมเคยทำไว้ แต่ปางใดไม่เห็นประเด็นเผย เคยพากนก เคยพากนกกกกา อะไรเลย กรรมจึงเชย เลยมา ให้ข้าตรม เสียแรงเป็นเด่นกอหนอกษัตริย์ เป็นเชื้อขัตติยราช องอาจสม แต่เหตุใดให้เศร้าเหงาอารมณ์ ใจระบมจะล้มตายแทบวายปราณ ไม่มีใครไหนหนาจะมาช่วย มาเอื้ออวยช่วยแก้แนะคำขาน ได้แต่รอรอมาเป็นช้านาน เหมือนลมผ่านผ่านไปไม่เห็นตัว ไปเฝ้ามองห้องบรรทมบรมจักร เคยหนุนตักภักดีสามีผัว เคยหยอกเย้าเนาห้องประคองตัว เคยเล่นหัวยั่วกันไม่ทันลืม เคยซ่อนหาภาษารักปักดวงจิต ใจหวิวหวิดคิดมา ก็พาปลื้ม บรรจะถอนหมอนข้างยังอึมครึม นั่งเศร้าซึมลืมองค์ล้มลงนอน น้ำตาไหลพรายพาง เหมือนทางน้ำ พ่อรูปงามยามไกลใจหลอกหลอน พอลืมตาว่าจะสบ พบ ทรงนอน ประคองกร อ้อนโอบสยบกาย แต่ที่ไหนได้เห็นเป็นหมอนข้าง ไม่มีร่างว่างเปล่าผิดเป้าหมาย ทูลกระหม่อมจอมหทัยไปรับกาย ปล่อยฟูมฟาย ว่ายวนอยู่บนเตียง สงสารต่อหน่อหนาพระราหุล ต้องพลอยขุ่นวุ่นพระทัยให้เฉลียง ไม่เห็นหน้าเสด็จพ่อต่อจำเลียง ไม่เคยเคียง เลียงบาทอนาถใจ นางอ่าพิมพาแล้วก็อีตนลูกเล่าเนาะ นางพิมพาแล้วก็อีตนลูกเล่า อัน ยุงหลายหลายฝนมันตกฝนมันตกยุงก็หลาย แต่ว่าบัดทีนี้ยายจิตก็บ่อยากฉีดยาเนาะ เพราะว่ามันเหม็น เจ้าบุญน้อยด้อยชา เจ้าบุญน้อยด้อยชาติวาสนา เจ้าเกิดมากำพร้าพ่อหน่อหม่นไหม้ กรรมเจ้าสร้างปางก่อนย้อนเมื่อไร เมื่อ <coughs> แล้วเมื่อใดจะได้พบประสบกัน เห็นลูกหลับขยับไปไร้รูปเศียร นางวนเวียนเพียรลูกทุกไหวหวั่น แม่อยู่เรียงเคียงเจ้าเฝ้าทุกวัน จงหลับฝัน มันสุขเถิดลูกยา แม่จะเลี้ยงเพียงใจไม่เขินขาด จนสิ้นชาติขาดใจ ไปเลยหนา ไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรนา โอ้แก้วตาอย่าต้องให้หมองมัว นึกเสียว่าวาสนาเรามาน้อย พ่อจึงปล่อยลอยแพและทูลหัว ไม่รักเราเท่าพระองค์ทรงรักตัว แม่ไม่ชั่วก็เหมือนชั่วผัวจากจร <coughs> น้ำตานางพรางพรายไหลอาบแก้ม ก้มจูบแก้มแก้มอุ่นลาหุนอ่อน จนเหนื่อยพับหลับไหลให้อาวรณ์ สะอื้นอ้อนอ่อน สะทกในอกนาง มีใครเขาเข้าใจในความทุกข์ มันเล่าลุกปลุกพระทัย ให้ลากถาง โอ้อกเอ๋ยอกอิ่มพิมพานาง ต้องแรมล้างห่างไกลไร้สามี เฝ้าคอยชายหลายฤดูไม่รู้ข่าว ยิ่งปวดร้าวหนาวในไม่สดสี ช่างตัดเยื่อ เถือใยไร้ยินดี แม้นยังมีชีวิตอยู่ ช่างดูเบา หากรู้ข่าวเจ้าพี่อยู่ที่ไหน จะตามไปไม่พะวง แม้พงเขา อยู่ฟากฟ้าบาดาลนั้นตัวเรา ฝ่า ฟันเอาเจ้านลินปิ่นพันพง มาวันหนึ่งจึงมีข่าวเล่าลือว่า โอรสกษัตริย์กรหน่อรูปส่ง ผู้สละ ละสมบัติปัด ไม่ทรง ได้เข้าปรงบวช ตนค้นธรรมการ ทรงบรรลุสู่พระธรรมอันล้ำเลิศ แสนประเสริฐเกิดค่ามหาศาล จะพาคนพ้นห้วงหลุดบ่วงมาร ทุกถิ่นฐานบ้านช่องแซ่ซ้องไป องค์พระพุทธสุทโธทนะจะฟังข่าว พระทัยเผาหนาวร้อนอ่อนไฉน ทั้งยินดีปรีดาในพระทัย แม้จะไม่กลับมาครองธานี ข่าวทรงฤทธิ์สิทธัตถะพระอยู่ไหน ว่าอยู่ในราชคฤห์ จริงหรือนี่ บัดที่นี่พ่อเราบรรลุแล้วเนาะ เราตรัสรู้แล้ว เราก็เลยสิไปหาพ่อเรา พ่อเราก็ได้ยินข่าวคือกันว่าลูกน่ะบรรลุแล้วกำลังสิกลับมาบ้าน พ่อก็ได้ยินคือกันว่าลูกบรรลุแล้วสิกลับมาบ้านก็ดีใจเด้บัดทีนี้ อ่าก็ดีใจคือกันแล้วก็ อยากคอยลูก เมื่อใดลูกสิมาหา หากแม้นจริงยิ่งใหญ่เกิดได้ดี คงจะมีเวลามาเยี่ยมเรา จำจะคอยคอยรอต่อไปอีก คงไม่หลีกปีกไปในป่าเขา เสร็จธุระแม้นพระองค์ทรงบรรเทา มาเยี่ยมเราเข้าสักวันไม่ทันนา ช่างเป็นจริงเป็นจังดั่งพราหมณ์ว่า ในเมื่อคราประสูตินั้นสันนิษฐาน คำทำนายทายทักจากโอฬาร โพธิญาณปานนั้นนิรันดร แต่ตัวเราเล่าหนากล้าขัดขืน เราฝ่าฝืนยืนการหันยอกย้อน อยากให้เป็นจักรพรรดิลัดขั้นตอน ต้องเดือดร้อนย้อนมุ่ง ปรุงปรนเปรอ สร้างมหาปราสาทราชฐาน สร้างโอฬารตะงานตามาเสนอ หาสาวสรรกำนันนางยังบำเรอ เพื่อให้เธอละเมอไปให้ลืมตน สงสารนางพิมพาผู้น่ารัก เพราะเราปักสมัครใจไว้แต่ต้น จึงสู่ขอหน่อนางหวังเปรอปน ยึดกมลจนลืมบวชเที่ยวตรวจไพร ไม่นึกว่าสิทธัตถะจะใจเด็ด กล้าละ เหตุเด็ดลี้หนีไปไหน อนิจจาข้าจะทำก่อกรรมไป ต้อง มาให้พิมพาโศกอาดูร หากเชื่อคำทำนายใฝ่ หากเชื่อคำทำนายไม่ฝ่าฝืน ไม่หยิบยื่นพิมพามาเสื่อมสูญ ลาหุนน้อยพลอยฝนฟ้าต้องอาดูร โอ้เจ้าทูลหัวปู่ไม่รู้การ อันบาปหนาคานี้มิอาจหลบ ไม่อาจลบกลบไป หนักไพศาล ข้าหนอข้ามิน่าเลยเย้ยองค์การ ฟ้าประทาน มาหารขัดถนัดใจ ก็ย่อมเป็นไปตามคำของฟ้า ใครหรือกล้ามาขวางทางยิ่งใหญ่ ข้าฝืนฟ้าข้าเอง เก่งเกินไปสุดอภัยให้ตนพ้นลาคิน แล้วก็จมให้เล่าว่าเราฝืน ฝืนดวงลูก เมื่อไหร่หนอพ่อจะทวนหวนคืนกลับ นี่ไปรับนับนานการถวิล ตรัสรู้สู่โพธิญาณยิน กับกบิลถิ่นเราพ่อเฝ้าคอย พระสุโธทนะคล้ายบ้าคลั่ง เฝ้าคอยฟังฟังข่าวสุดเหงาหงอย สั่งเสนาหาสดับรับข่าวลอย สั่งให้คอยสอบถามตามผู้คน แล้วก็ดีใจว่าลูกเราบรรลุได้ตรัสรู้แล้ว แล้วก็ดีใจหาถามคนว่าไปใจอันจังใดจังใดจังใดแล้วก็ถามคนได้บัดนี้นะ ร้อนพระทัยให้ระทมตรมตอมนัก ขืนปักหลักจักเนิ่นนานการสับสน ส่งบ่าวไพร่ให้ติดตามถามยุบล ดีกว่าทนนิ่งคอยพลอยวุ่นวาย แต่งอำมาตย์ราชการขึ้นทันใด จงรีบไปในกรุงจุดมุ่งหมาย ราชคฤห์ถือกำหนดสะกดกาย ให้เป็นสายสอบถามตามพระองค์ แล้วทูลเชิญเดินเสด็จเมื่อเสร็จสรรพ นิมนต์กลับคืนกบิลถิ่นประสงค์ ว่าเราพลอยยินดีที่พระองค์สำเร็จทรงภูสำเร็จทรงภิญโญโพธิญาณ อยากให้คืนพื้นถิ่นกบิลพัสดุ์ไปโปรดสัตว์มัดใจให้ทำขาน อันผู้คนล้นหลายใจกันดาร จงคิดอ่านผ่านไปในเร็ววัน บัดที่นี้สิอ่านถึงตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันยาวไปก็สิอ่านตอนใหม่ แต่ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ศีลห้ากับมรรคแปด ยายจิตเอาศาสนาพุทธช่วงพระพุทธเจ้าที่ชื่อสิทธัตถะ คนอื่นอาจจะเอาอันนั้นแปลงร่างแปลงนี้มายายจิตตาก็ยังเอาพระพุทธเจ้าที่ชื่อสิทธัตถะคือเก่า ขอบคุณค่ะ